ข้อนี้นะคะเนาะเป็นข้อที่4นะคะถามว่าผู้ป่วยจิตเวชมีอาการซึมเศร้าเบื่ออาหารเก็บตัวในห้องไม่พูดคุยกับใครบ่นว่าอยากตายและนอนไม่หลับ2เดือน เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อนและได้รับการรักษาด้วยยา อะไมทริปทิลิน25 มิลลิกรัม2แท็บ BID PC and HS เนาะก็พยาบาลควรให้การพยาบาลผู้ป่วยอย่างไรกอไก่บอกว่าให้ผู้ป่วยดื่มน้ำมากกว่า 300 ml ต่อวันเพื่อลดอาการปากแห้งและกระหายน้ำขอไข่บอกว่าให้ผู้ป่วยเข้ากลุ่มกิจกรรมบำบัดเพื่อลดความซึมเศร้าโดยเร็วที่สุดคอควายบอกว่าสังเกตและดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดในระยะ2สัปดาห์หลังได้รับยาเพื่อป้องกันการฆ่าตัวตายซ้ำงองูบอกว่าลดอาหารเค็มเพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้เต็มที่อ่ะข้อนี้ตอบอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรดีนะ มองเห็นไหมคือโจทย์มันยาว choice ก็ยาวเนาะมันก็เลยแบบ ตัวเล็กนิดนึงเนาะ ส่วนใหญ่น้องตอบคอควายเนาะ บางคนก็มีข้ออื่นมาบ้างปะปายนะคะ สำหรับใครเนาะที่ อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะก็สามารถติดตามได้ทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะมี Facebook เนาะชื่อว่าสอบสภา Biwty Nurse มี YouTube IG TikTok Twitter ชื่อว่า Biwty_Nurse เนาะสำหรับใครที่ติดตามในช่อง YouTube นะคะพี่บิวตี้ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาพี่บิวตี้ลงคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูใน Facebook ก่อน มีน้องบอกว่าไม่สะดุดค่ะพี่บิวตี้หายแล้วค่ะเนาะอาจจะเป็นที่เน็ตพี่บิวตี้ด้วยแหละเน็ตพี่บิวตี้มัน อ่ะมีบางคนบอกสะดุดเป็นช่วงๆค่ะ ส่วนใหญ่ตอบคอควายเนาะ มีใครตอบคิดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมคะเนาะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะคะผิดถูกไม่เป็นไรนะคะเนาะเรามาแชร์ความรู้กันเนาะ ส่วนใหญ่ตอบคอควายอ่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อนี้กันนะคะก็สำหรับข้อนี้นะคะเนาะโจทย์ยาวนิดนึงไม่นิดแหละ <laughs> ถ้าดู ก็คือจะประมาณ 2-3 บรรทัดนะคะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์โจทย์กัน ข้อนี้นะคะบอกว่า ผู้ป่วยเนาะซึมเศร้าเนาะเบื่ออาหารเก็บตัวเองไม่พูดคุยกับใครบ่นว่าอยากตายและนอนไม่หลับมา2เดือนเนาะนอนไม่หลับนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไฮไลท์ของเขาเลยคือเคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน ไฮไลท์เนาะแล้วก็เขาบอกว่าได้รับการรักษาด้วยยา ไฮไลท์ของเขาคือเคยฆ่าตัวตายมาก่อนเอาง่ายๆว่าคนซึมเศร้าเนาะปกติแล้วก็จะมีภาวะหนึ่งก็คืออยากฆ่าตัวตาย ซึ่งข้อนี้ถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยก็จะรู้ว่าแบบมีข้อหนึ่งที่แบบเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ทีละข้อแล้วกันนะคะก็ไก่บอกว่าให้ผู้ป่วยดื่มน้ำมากกว่า300 ml ต่อวันเพื่อลดอาการปากแห้งและกระหายน้ำเนาะคือ มันก็อาจจะสำคัญแหละแต่ว่ายังไม่ใช่ที่สุดเนาะ เพราะใครบอกว่าให้ผู้ป่วยเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมบำบัดเพื่อลดอาการซึมเศร้าโดยเร็วที่สุดเนาะต้องบอกก่อนว่า คนนี้เนาะเก็บตัวอยู่ในห้องไม่พูดคุยกับใครบ่นว่าอยากตายอยู่ๆจะให้เขาไปเข้ากลุ่มกิจกรรมบำบัดเขาจะไปไหมคะเขาไม่ไปนะคะเนาะ คอควายบอกว่าสังเกตและดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดในระยะ2สัปดาห์หลังได้รับยาเพื่อป้องกันการฆ่าตัวตายซ้ำอ่ะเห็นไหมไฮไลท์ของเราคือป้องกันการฆ่าตัวตายซ้ำเนาะเพราะว่าคนนี้เขาเคยฆ่าตัวตายแล้วเนาะพยายามจะฆ่าตัวตายตอนนี้ก็คือต้องป้องกันการฆ่าตัวตายซ้ำหรือว่าโจทย์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ถามเกี่ยวกับ โรคซึมเศร้าเนาะปัญหาหรือว่าการพยาบาลที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องป้องกันการฆ่าตัวตาย งองูบอกว่าลดอาหารเค็มเพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้เต็มที่เนาะอันนี้อาจจะมีส่วนเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่บอกเลยคือต้องเน้นย้ำเรื่องการฆ่าตัวตาย ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากเนาะในประเทศไทยก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะเมื่อก่อนจะเห็นที่เกาหลีเนาะเขาจะมีการแบบฆ่าตัวตายเยอะโดยเฉพาะดารานักร้องเนาะเขาจะมีภาวะกดดันภาวะเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ อ่ะ สำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกนะคะชื่อว่า น้องชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะใน Facebook เนาะ ARUNWAN เว้นวรรคนะคะ MEESANG ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะส่วนใน TikTok นะคะน้องที่ตอบถูกคนแรกนะคะ ชื่อว่าน้อง DYVUZNZISZVG คือมันอ่านว่าอะไรล่ะลูกพี่อ่านไม่ออกเลยไม่รู้ว่าน้องตั้งจากอะไร เนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่บิวตี้ตั้งกติกาเพิ่มแล้วกันเนาะ พี่บิวตี้จะสำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกเนี่ย ที่พี่บิวตี้แจกข้อสอบเนาะ1ต้องติดตามเนาะทางช่องทางของพี่บิวตี้ที่ตัวเองได้รับข้อสอบเนาะอย่างเช่นใครที่ตอบถูกใน TikTok ก็ต้องติดตาม TikTok พี่บิวตี้เนาะหรือว่าใครที่ตอบถูกใน Facebook ก็ แคปตรงที่ติดตาม Facebook พี่บิวตี้มาเนาะ Facebook Page นะไม่ใช่ Facebook ส่วนตัว